สวัสดีครับทุกคนครับแมตช์นี้นะฮะถือว่าเป็นบอลถูกคู่นะฮะเป็นรอบรองชนะเลิศของซีซั่นที่ 18 นะครับผมซึ่งก็โคจรมาพบกันนะครับระหว่างคุณกูลนะฮะที่ชนะคุณลาตีฟแชมป์เก่ามาได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคุณเฮงนะฮะที่ชนะคุณเจมมาได้เหมือนกันนะฮะชนะแชมป์มาด้วยกันทั้งคู่ครับผมแล้วมาเจอกันในแมตช์นี้นะครับมาดูการจัดทีมกันก่อนนะฮะคุณกูลก็ใช้แผน 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์คแอนเดร แทร์สเกนนะครับแผงแนวรับ 4 คนตั้งเป็นเซนเตอร์แบ็กหมดเลยนะฮะก็มีเซโจ รามอสนะครับคาริดู คูลิบารีมัตไทเดลิกแล้วก็เปาโลมาดินี่นะครับเซอร์จิโอ บุสเกตส์นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะตัวกลาง 2 คนก็มีฟิลโฟเดนกับเฟงกี้เดยองนะฮะบูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคู่ซูน่าก็ใช้เป็นคริสเตียโน โรนัลโดยืนคู่กับโรมาริโอนะครับ ส่วนฝั่งคุณเฮงนะครับผมใช้แผนเดิมนะครับ 4-2-2-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดซันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมาร์ควินยอสยืนคู่กับโจโกเมสนะครับแบ็กซ้ายจาร์ดี้อัลบ้านะครับแบ็กขวาฮาเวเซนตินะครับปาติกเวล่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับมาเตโอโกนิชีนะครับผมแล้วก็โรนัลดินโญ่นะครับผมกับโมฮัมเหม็ดซาร่ายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคู่ซูน่าก็ใช้เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับเจมี่วาร์ดี้นะครับทั้ง 22 คนในสนามนี้นะฮะนักเตะไม่ซ้ำกันเลยนะครับนี่คือ
Is barely a cloud evident.
ระบบ draft นักเตะนะครับ เอาละครับ เกมเริ่มนะครับทาง
The royal and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
ฝั่งของคุณกูลเป็น ผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะ ครับบุกจากซ้ายไป ขวานะครับมาใน เสื้อสีชมพูนะฮะโมเดล ของบาร์เซโลนานะครับส่วนฝั่งของ คุณเฮงนะครับก็มาในชุดสีแดงโมเดลของลิเวอร์พูลครับจังหวะแรกโรนัลโดยิงชนเสาโอ้โหแล้วไม่มีตัวซ้ำโอ้โหทักทายจังหวะแรกครับโรนัลโดยิงยังไปชนเสาครับ
He's Ronaldo!
ได้หวัดเสียวทีเดียวครับ โอ้โหแต่คุณเฮงก็ไม่รีบนะเนี่ยได้บอลมาก็ค่อยๆทำเกมขึ้นมาครับสไตล์เดิม
Vieira. And here's Vardy. And here's Mohamed Salah.
ซาร่าคือมาที่วาดี้ครับแตะนิดนึงสอง
Good challenge, he just stood firm.
แล้วนะฮะแต่ ว่าติดคูลิบารีครับ ขึ้นมาใหม่ครับ
Cristiano Ronaldo.
โฟเดน บูโน่ฟาร์นันส์
Bruno Fernandes.
จะให้กับเดยองครับท่านผู้ชมติดโรนัลโญ่แล้วไหลไปตรงพื้นที่ว่างครับจะใช้สปีดของเอ็ม
Hoists it forward.
บัปเป้โอ้โหแต่ว่าไม่ผ่านครับโดนประกบซ้ายขวาเลย
Oh, good interception. Ronaldinho needed to come up with a better ball.
มาขึ้นกันใหม่ครับ
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
จังหวะ ทักทายจังหวะแรกของโรนัล โดฮะแล้วก็ ผ่อนไปเลยนะฮะ ไม่มีรีบนะฮะดูทั้งสองท่านนะครับในการต่อบอลนะฮะดูก็รู้ว่าค่อยๆทำเกมขึ้นมาครับโรนัลโด
And here's Romario. And here's Cristiano Ronaldo.
ตวัดมาให้กับโรมาริโอครับแต่ติดมาร์ควินฮอสครับแต่มันก็ยังไปเข้าทางบูโน่ ฟาร์นันเดสครับเดยอง บุสเกส มาทางซ้ายครับโฟเดน ยัดมาให้กับโรนัลโดครับรอจังหวะพลิกอยู่ท่านผู้ชมโอ้โหแต่ว่าโจโกเมสครับใช้ความแข็งแกร่งครับเบียดไปได้แล้วตอนนี้จะสวนกลับหรือเปล่าครับปาติกเวล่ายก
And here's Cristiano Ronaldo. Ronaldinho.
ไปให้
He's made sure that that won't get through.
กับเอ็มบัปเป้ครับแต่ว่าโดนดักครับ ไปไม่ถึงฮะ
There really wasn't very much in that.
ได้บอลไปอีกครั้งหนึ่งครับคุณกูล
Far away from being a
โรมาริโอครับรอ จังหวะพลิกครับรอจังหวะพลิก
telling final ball.
แล้วมีมุมแต่
Look, the game is full of ifs and buts.
ว่าก็ยังไม่ยิงครับ จะให้กับโรนัลโดครับ
If only the pass could have completed its journey.
แต่ว่าคืนไปเนี่ยไม่มีนักเตะของคุณกุลขึ้นมาช่วยเลยนะฮะมุมกล้องนี้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่คุ้นตานะฮะเพราะว่าเป็นมุม
Ronaldinho
กล้องที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเลือกที่ตัวเองถนัดมานะฮะท่านผู้ชม
tries to switch the play. Guendouzi.
แล้วชุดเสื้อสีทีมนะครับของบาร์ซ่าถ้าไม่ได้ลงแพดก็ไม่มีเสื้อสีชมพูนะฮะ
And it's Ronaldinho.
แต่ว่านี่เป็นการลงแพด มาแล้วก็
No, that's not the ball he wanted.
ทำให้เสื้อลิเวอร์พูลนะครับผมมีโลโก้ด้วยนะครับ
And that's a throw.
บอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณเฮง เวียร่าครับ ทีมาที่โรนัลดินโญ่แล้วเวียร่าวิ่งนำทางไปแต่ว่าจ่ายไปติดพวกเดียวกันเองครับเอาบ้าจ่ายไปก็ฉลับแล้วออกข้างไปอีกครั้งหนึ่ง
Ronaldinho. What a throw in.
แมตช์นี้แข่งกันแมตช์เดียวนะครับไม่มีเย่าเยือนนะฮะถ้าเสมอกันใน 90 นาทีก็ต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันอีกก็ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษครับผู้ชนะ ก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศของซีซั่นที่ 18 ครับ
And it's Jordi Alba looking for space out wide. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ซึ่งถือว่า เป็นครั้งแรกของทั้งคู่นะครับคุณเฮงเนี่ยได้อันดับ 3 มาแล้วนะครับแต่ว่าคุณ กูลเนี่ยก็
Jordi Alba.
นี่เป็นครั้งแรกของเขานะครับ เวล่าครับ
Mohamed Salah.
ซาร่า ขอลองส่องท่านผู้ชม
He'll have a go. Oh, fine stop from the keeper.
โดน ปัดไปครับแทเซเกน
Mohamed Salah simply didn't do anything wrong.
ยังเป็นลูกเตะมุมครับ ดูฮะ
He was thwarted by brilliance.
มัน มีช่องต้องลองส่องครับพยายามที่จะเอี้ยวตัวแล้วยิง long range drive นะครับแต่ว่า มุมมันไม่ค่อยมีแล้วนะฮะมาอยู่กลางประตูแล้วนะครับก็เลยปั่นไม่ได้เป็นลูกเตะมุมของโรนัลดินโญ่ครับจะใช้สูตรเดิมครับเปิดไปที่จุดนัดพบเสาแรกมาร์ควินอสขึ้นไม่ถึงครับโรมาริโอมงเคลียร์มาแถว2ยังมีครับเซนติเก็บได้
Over to the left.
คือมาที่โรนัลดินโญ่ครับจะโยนเข้าไปติดบล็อกเดลิกครับแต่ว่าก็ยังไปเข้าทางมาร์ค วินอสครับ
Jordi Alba.
บอลอยู่ที่เจดี้บ้าพยายามที่จะกด skill ท่านผู้ชมแต่ไม่ติด
Brushed off the ball there.
skill ครับโรมาริโอฉกไปได้แล้วไหลไปตรงพื้นที่ว่างครับโรนัลโดครับ 1 ต่อ 3 1 ต่อ
Forward it goes. Now it's Cristiano Ronaldo.
5ท่านผู้ชมต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับไหลไปให้กับบูโน่เฟอร์นันส์ครับ
Bruno Fernandes.
จะพลิกครับมาก็บอลด้านในแล้วไม่ได้ยิงครับท่านผู้ชม
Mohamed Salah simply had to make that count, and he did it with some authority too.
โอ้ โหเกือบไป เหมือนกันครับ คือนะผู้ เล่นน้อยไปหน่อยครับคุณคูณ สวนกลับมาต้องชมกองหลังของคุณเฮงนะฮะลงไปได้ไวมากนะครับ
Wonderful. Zanetti
ทำให้แก้ไขสถานการณ์มาได้ครับคุณเฮงอ้าวแต่ว่าพลิกไม่ดีครับวา
drives it forward. Koulibaly very firm in standing his ground there.
ดี้โดนคูลิบารีดักไปแล้ว จะสวนกลับอี
It is a tough, full contact contest.
กรอบหนึ่งหรือเปล่าครับโรมาริโอคือมาที่โรนัลโดครับคือมาที่โรมาริโออีกครั้งหนึ่งครับตวัดมาด้านขวาครับเฟอร์นันเดสไม่ถึงครับท่านผู้ชมต้องปลอดภัยไว้ก่อนเคลียร์กลับไปที่เอเดสันครับ
Now it's Romario.
ชิงจังหวะกันไปมาอยู่นะฮะผ่านไปแล้ว35 นาทีครับสกอร์ยัง
Jordi Alba.
0-0 นะฮะ
Vieira. And it's Ronaldinho.
มาตั้งเกมรุกกันใหม่ครับแล้วไหลไปแบบนี้ไม่ได้เปรียบครับโดนเดลิก
Ronaldinho plays it forward.
บังแล้วก็แย่งกลับไปได้
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
ลามอส พุตเกส
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
แนวรับของคุณ กูลก็ยัด เซนเตอร์แบ็กมาถึง4 คนนะฮะเน้น ความแน่นอนไว้ก่อนนะฮะไม่มีการเติมเกมจากด้านข้างนะครับ เท่าที่สังเกตการยืนตำแหน่งของแผงแนวรับของคุณเฮงเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับไม่ หลุดตำแหน่งนะฮะทำให้จังหวะสวนกลับของคุณกูลเนี่ยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ
Jordi Alba.
ถือว่ารัดกุมทีเดียวครับ
Ronaldinho.
แนวรับทั้งสองท่านนะฮะ
Well, he certainly caught him there.
วางแผนมาดีที เดียวครับจังหวะนี้ครับโรนัลดินโญ่โดนทำฟาวล์ไปฮะ
It's a free kick.
ตำแหน่งกลางสนามครับ ดวลกับ เฟงกี้ดิยองนะฮะพยายามที่จะใช้ความคล่องตัวใช้ skill ด้วยนะครับ แต่ว่าพลิกไปแล้วไปโดนปะทะครับ ไม่โดนใบเหลืองครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับยังไม่มีประตูเกิดขึ้นครับ คุณเฮงตัดสินใจเปิดไปเรื่อยๆครับ
Vieira.
โรนัลดินโญ่เวียร่า
Good idea, just poorly executed.
แล้วยกคืนให้กับโรนัลดินโญ่ครับไม่ผ่านบุสเกส และจะสวนกลับอีกจังหวะหนึ่งหรือเปล่าครับเดยอง
Tries to get it forward quickly.
โร มาริโอครับมีแค่2คนอีกแล้วท่านผู้ชมโรนัลโดรอเพื่อนนิดนึงครับแล้วมีเติมขึ้นมาครับฟิโฟเดนใช้ speed หนีโกเมสท่านผู้ชม
Now it's Cristiano Ronaldo. Foden looking to force his way through.
มีโอกาสนะท่านผู้ชม speed หนีเข้าไปแล้วล้มตัวยิงโอ้โหชนเสาออก
Big chance!
ไป
And that's it for the first half.
โอ้แล้วหมดเวลาไปเลยครับ
A breathless ending.
พลาดโอกาสอีกแล้วครับคุณ
Well, both sides have drawn blanks.
กูล โอ้โห
They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
ช่วงต้นเกมของ ครึ่งแรกก็ยิงไปชน เสานะฮะจาก โรนัลโดนะครับแล้วฟิโฟเดนจังหวะนี้ท้ายของ ครึ่งแรกครับ
So they head in no further forward.
ก็ยิงไปชนเสา ขวาเหมือนกันครับ
The score here still 0-0.
โอ้โหต้นเกมเสาซ้ายปลายเกมเสาขวาครับยังไม่ได้ประตูครับ ดวลกันด้วยแท็กติกกลยุทธ์จริงๆครับผมคู่นี้ อย่างที่บอกไปนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ล้มแชมป์กันมาทั้งคู่นะฮะคุณกูลก็ล้มคุณลาติฟมาได้นะครับส่วนคุณเฮงเนี่ยก็ล้มคุณเจมส์ ธนพลมาได้นะฮะท่านผู้ชมแล้วโคจรมาพบกันครับวันนี้ต้องมีคนล้มฮะ
Here we go again then.
มาชม เกมอีก 45 นาทีครับ
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
เปลี่ยนสลับฝั่งกันนะฮะ ดูครับดู การเล่นเกมรับ
Hopefully they've been saved for the second.
ของทั้งสองท่านนะฮะก็
For that to be the case, though,
ถอยกลับมารับลึกนะครับ
we need to see more energy and invention early on.
ไม่เข้าเพรส ซิ่งไวนะครับ เน้นความชัวร์ไว้ก่อนครับ บอลอยู่ที่โรนัลโดครับ โรมาริโอเคาะคืนมาที่บูโน่ ฟาร์นันเดส
And here's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด โรมาริโอครับเล่นกันอยู่ 2-3 คนครับแล้วแนวรับของคุณเฮงเนี่ยประมาณ
Guendouzi,
7-8 คน
and it's played forward.
เนี่ยฮะปล่อยให้2กองหน้าเนี่ย ยืนรอรับบอลอยู่นะฮะ
Just needed to be better than that, and he knows it.
เวลาเล่นเกมรับเนี่ยมิดฟิลด์ ก็ลงมาช่วยเกมรับหมดเลยนะครับ ถือว่า รอบคอบทีเดียวครับแผนนี้
Mohamed Salah, and it's Vardy.
วาดี้ เอ็มบัปเป้ครับแล้วมีวิ่งนำทางไปครับซาร่าแต่ว่าจ่ายไป
Mbappe. Mbappe unable to make it happen for all his good intentions.
ติดครับ คุณกูลกลับมาได้บอลแล้วทำเกมลุกขึ้นมาบ้างครับ
Now it's Romario.
ดูฮะดูเสื้อสีแดงครับ เต็มสนามเลยฮะ
Romario, now it's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดแล้วตรงนี้มี3คนครับฟิวเดน สอดขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้รับบอลฮะ ลึกไปแล้ว
Zanetti goes looking.
ก็ คุณเฮงกลับมาได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับ เกมดูเหมือนจะตึงๆนิดนึงนะ ฮะ
Mohamed Salah.
สู้กันด้วยกลยุทธ์ครับ
0-0 still.
ใช้จังหวะสวน กลับไม่ค่อยได้ผลแล้วฮะคู่นี้เพราะว่าแผงแนวรับรับคุณทีเดียวครับแต่มาดูจังหวะด้านขวาครับเซเนติโยน
It's a game that needs a bit of life injected. Zanetti.
เข้าไปด้านในเอ็มบัปเป้ไม่
Zanetti delivers.
ถึงครับต้องเคลียร์ออกมา
Cut out in the nick of time.
โรนลโดดักได้ครับนี่แหละฮะ
Romario.
2-5ครับ 2-6 จะทำยังไงครับโรมาริโอ
And it's Romario.
speed หนีแล้วเดยองครับลงมาช่วยครับ
Plays it out to the flank.
ฉีกออกไปด้านขวาข้างในมียกมือขอบอลครับโรนลโด เปิดตัดเข้าไปแล้ว
Oh, good take and a good Romario with a shot!
มาริโอพลิกแล้วขอ ยิงติดบล็อกครับท่านผู้ชม โอ้โหกลยุทธ์สุดๆครับคู่นี้
Mbappe.
สวนกลับก็ไม่ได้ครับ ดูฮะพอคุณเฮงจะสวนกลับกอง
Ronaldinho.
หลังของคุณกูลก็ไม่
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
ขึ้นไปครับมารินี่ก็เป็น เซนเตอร์แบ็กนะฮะไม่เติมเกมลุกครับไม่หลุดตำแหน่งแล้วก็ตัดไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ
Not long left, and still we await the breakthrough.
แต่ว่า ขึ้นไม่ดีครับ คุณเฮงได้บุกอีกครั้งหนึ่งเอ็มบัปเป้พลิกได้แล้วขอเอาส่งแล้วโอ้โหชนเสาเข้าไปแล้ว
He scored!
โอ้โหเอาจนได้ครับคุณเฮง
Just the pick-me-up the whole game needs!
จากกิเลียนเอ็มบัป เป้ครับ เนี่ยแหละฮะ คือคุณกูลก็ไม่ได้ พลาดอะไรนะฮะ
Well, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think
แต่ว่าจังหวะ ยัดแบบนี้แล้วพอพลิกนะฮะดูครับ
it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
พลิกแล้ว มุมมันมี ครับต้องยิงครับชนเสาเข้าไป อย่างสวยงาม ครับกิเลียนเอ็มบัปเป้
I think he's a bit unlucky in that
ตีไข่แตกในนัดนี้ได้แล้วครับ โรนัลดินโญ่ครับเบิ้ลมาให้กับเอ็มบัปเป้แล้วพลิก ขอยิงเลยฮะ ต้องชมจริงๆนะครับผมเพราะว่ายิงหนีมือแทเซเกนไปแล้วพุ่งไปไม่ถึงครับ 1-0 ครับ คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับยิงให้กับคุณเฮงณัฐพลนะครับขึ้นนำคุณกูลไปแล้วครับ ต้องมีการกดหยุดเกมนะครับ แต่ก็ยังพอมีเวลานะครับเหลืออีกประมาณ20นาทีนิดๆนะฮะ อย่างที่บอกนะครับแมตช์นี้แข่งกันนัดเดียวจบนะครับไม่มีแก้ตัวในนัด2นะครับ รวมถึงคู่ชิงชนะเลิศด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ายังเสมอกัน ใน90นาทีเนี่ยก็ต้องต่อเวลาพิเศษครับ แต่ว่านำลูกเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ มี การถอด
Final checks on the touchline.
โรมาริโอออกไปแล้วส่งชัวฟิลิกซ์ลงมานะครับ
A change about to occur.
รวม ถึงบูโน่ฟ
So we have a double substitution going on here.
ร์นันเดสออกไปด้วยนะครับส่ง ดาวิดซินบาลงมานะครับ คุณเฮงตัดเกมได้ครับแล้วค่อยๆต่อบอลขึ้นมาใหม่ครับ
Deadlock broken. It's 1-0. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
โกเมส สนติ มาด้านขวาครับซาร่า
he's always the number one contender, and he's done it again.
ตวัดไปให้กับวาดี้ครับเบิ้ลคืนให้กับซา ร่าแต่
Out towards the flank.
ติดลามอสครับ เอาละฮะคุณกูลมีโอกาสบ้างครับ
Silva
ชาวฟลิกซ์ลงมาใหม่นะครับโรนัลโดเบิ้ลคืนครับ
breaks on here.
ไปไม่ได้ต้องคืนครับดูการเคาะครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
แล้วพลิกได้ท่านผู้ชมชาวฟลิก ซ์
Great strength, too strong for his opponent.
จับบอล พวดไปนิดนึงครับ
Well, it's good stuff. This is better.
คุณเฮง จะสวนกลับ ก็ไม่ได้ครับยังดีครับยังไปเข้า
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ทาง
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
คุณเฮงอีก ครั้งหนึ่งครับมาด้านซ้ายเลย ฮะโรนัลดินโญ่ แล้วเปิดเลียด มาให้กับวาดี้
Well, there's no two ways about it.
ครับคืนไปที่ โรนัลดินโญ่ครับทำเกมลุกขึ้นมายกให้กับวาดี้ขึ้นโขกโอ้โห
This is what they have to do. No, he didn't quite meet it right.
ไอ เดียดีครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่มีครับวาดี้
Silva.
คุณกูลจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับโฟเดนไม่ทันครับบอลกลับไปเป็น ฝั่งของคุณเฮงอีกครั้งหนึ่งฮะ
And it's Salah.
ซาร่า เอ็มบัปเป้ครับมาด้านซ้ายโรนัลดินโญ่เคาะ คืนมาให้กับเอ็มบัปเป้มีโอกาสอีกแล้วครับจิ้มต่อโอ้โหเรียบร้อยครับ
Back into the middle. Real chance!
2-0 โอ้โหหมดจดครับ
Goal!
การต่อบอลนี่สุดยอดจริงๆฮะ
A two-goal cushion, and it's looking safe.
ค่อยๆ ชิ่งค่อยๆเคาะนะครับแล้วสุดท้ายนะครับยิงอย่าง
Well, that defence just wasn't expecting their midfield to mess up then, so
เน้นๆเข้าไปครับเจมี่วาร์ดี้ ดูฮะ เอ็มบัปเป้ก็จิ้มต่อมา
when they did, they were caught completely cold by such a swift breakaway and such a well-worked too.
ให้กับวาร์ดี้ นะครับไม่ยิงเองนะ ฮะ เนียนจริงๆครับการทำเกมลุกของคุณเองครับค่อยๆเคาะค่อยๆต่อนะฮะหาโซนนิ่งหามุมยิงจนได้ครับ ลูกแรกก็ยิงระยะไกลจากเอ็มบัปเป้นะครับพลิกแล้วยิงนะฮะลูกนี้ ก็ต่อบอลเข้าไป
So the lead now is 2.
ในกรอบเขตโทษแล้วยิงระยะเผาขนครับ โอ้โหได้ทุกรูปแบบครับ 2-0 ไปแล้ว
Cristiano Ronaldo.
เหลือเวลาอีก10นาทีเท่านั้นครับคุณกูลชอฟลิกซ์คืนมาที่โรนัลโดครับ เคาะคืนไปที่ชอฟลิกซ์แล้วยิงเอาละครับตีตื้นมาแล้ว
What a ball! One! Goal!
โอ้โหตัวสำรองครับลงมาใหม่จริงๆต้องวิ่งไปเก็บบอลแล้วครับ
His position was perfect.
โอ้โหยังมีลุ้นครับยังมีลุ้นฮะสกอร์ยังไม่ขาด
The invitation was there for him,
ครับยังพอมี เวลาสำหรับคุณกูลนะครับ
and his response
โอ้ต้องชมเลยฮะการ ต่อบอลนี้นิ่งจริงๆ
absolutely clinical. It's almost criminal to see a defence fail to identify so many thrives when it comes to shooting stats.
ครับ แต่ละคนนี่สุดยอดจริงๆ ครับดูการชิ่ง ซิกแซกนะครับ ส่งไปส่งมา ส่งกลับไปมา
They knew,
วันทูสุดท้ายจบที่ชัวฟลิกซ์ครับ
and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
โรนัลโดคนเดิมกับว่าที่โรนัลโดคนใหม่ครับ เชอร์ฟลิกก็ว่ากันว่าเป็น ว่าที่โรนัลโดคนใหม่ของทีมชาติโปรตุเกสนะครับแล้ววันนี้มายืนคู่กันครับนี่ขอกอดรุ่นพี่หน่อยครับสุดยอด เอาละครับยังพอมีเวลาสำหรับคุณกูลนะฮะ ต้องมีการหยุดเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปรับนักเตะเพิ่มเติมครับ ดูเหมือนว่าแรดฟอร์ดของคุณเฮงเนี่ยจะหัวแดงเถือกเลยนะครับผมไม่ฟิตนะฮะก็เลยไม่ได้ลงในแมตช์นี้นะครับถึงแม้ว่าจะ draft มาได้นะครับ ถอดซาร่าออกไปส่งมาเน่ลงมานะครับ รวมถึงโรนัลดินโญ่ด้วยครับถูกถอดออกไปแล้วส่งลาฮิมสลิงลงมาครับ เน้นความเร็วเพิ่มเติมนะฮะเพื่อมาวิ่งไล่จับ
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
นักเตะของ คุณกูลครับในเวลาที่เหลือ อยู่ แต่ตอนนี้บอลเป็น
This is threatening to become a really good game.
ฝั่งของคุณเฮงครับโกเม ส เปลี่ยน ฟากมาที่จอร์ดี้ออ
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
บ้าครับ เวียร่า เมอร์เทนส์ ลงมาใหม่นะครับลงมาแทนเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับ เปลี่ยน 3ตัวรวดนะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ฮะ ว่าจังหวะนี้คุณกูลตัดเกมไปได้
but
ครับ
will they?
มีโอกาสนะครับรอบนี้ยังมีเวลาครับพลิก กาเบจิซุสครับจะจ่ายไปด้านซ้ายแต่ว่าติดครับท่านผู้ชม
Into the last 5 minutes.
แล้วตอนนี้คุณเฮงจะสวนกลับหรือเปล่า ครับโอ้โหวาดี้ครับหลุด
Just a few more moments for them to hang on.
เลย speed มีท่านผู้ชมยังไงครับ ขอยิงไปที่เสาแรกโอ้โหยังดีที่ติดเซฟแทนเซเกนโอ้
He's gone for it! A potential goal of the season contender,
โหไม่งั้นอาจจะขาดเลยนะครับถ้ายิงลูกนี้เข้าเนี่ยห
if only. Vardy really has just learned the lesson there.
มดความหวังเลย นะฮะไม่ ติดเซฟท่านผู้ชมไม่ติดมือด้วย
Your focus cannot lapse, even slightly.
โอ้ยิงออกไป เองนะครับไม่ได้ลูกเตะมุมครับ โอ้โหแล้วเวลาจะหมดแล้วครับ
Foden,
แต่ว่า
Gabriel Jesus,
ยังมีโอกาสบุกขึ้นมาอยู่ครับชาวฟลิกซ์ คาเบเยซุสคือมาที่ชาวฟลิกครับโอ้โหบรรจงชิง 1-2 ได้หรือเปล่าครับไม่ผ่านครับโอ้โห บรรจงสุดๆแล้วนะท่านผู้ชมแล้วทดเวลา0 นาทีครับ
Guendouzi.
น่าจะ หมดเวลาท่านผู้ ชม
Get the pass he's looking for.
อ้าวไม่หมดสักทีเดาไม่ออกเลยครับดูครับยังไม่เป่าสักทีหนึ่งครับทดเวลา0
And it's Vardy.
นาที นะเนี่ย
And here's Mane.
อ้าวเล่นต่อไปครับ
Not much subtlety, he's launched himself there.
โอ้ย ลามอสโมโหสไลด์ เลย หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห
And that is that.
ถือว่าสู้กันได้ สมศักดิ์ศรี
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
สูสีจริงๆนะ ฮะ กลยุทธ์ ของทั้งคู่เนี่ยสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายผู้ชนะต้องมีเพียงหนึ่งเดียวครับเป็นอันว่าทางฝั่งของคุณเฮง Nattapolนะฮะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกของซีซั่นที่18นะครับรอผู้ชนะระหว่างคุณตังกับคุณบีนะฮะอดีตแชมป์เก่าทั้งคู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ